ไอ้ลำ ไอ้ลำ มานี่นี่ มานี่เร็ว
ทำแบบล่ออะไรตรงนี้เนี่ยพี่ แล้ว พี่ไผ่กับพี่ห้าวอ่ะ
ไอ้สัตว์มึงไม่ต้องถามถึงคนสอนมาว่าแกมึงนะแม่งมีเคราะห์
อย่าบอกนะว่าสองคนนั้นคือ เกิดอะไรขึ้นวะพี่
ก็ไอ้พัสดีอ่ะมันบังคับให้พวกกูเป็นโจร แต่ไอ้สองคนนั้นแม่งไม่ยอมท่าเดียวเฮ้ย กูรู้มึงเก่งคิดดิคิดช่วยมัน
พี่
เออ
คิดอยู่
เอาไง
หางานยากมาอีกแล้ว พี่
นี่เลยวะ
ช่วยหน่อย
ไหน
แบ่งกัน เดี๋ยวพี่
อย่านานนะเว้ย
ไอ้คุณหลวงไหวเหรอวะ
ไอ้หม่อม
พี่ ไหวไหม
นี่มันผ่านไปกี่วันแล้ววะเนี่ย
แม่งยังไม่ถึงครึ่งวันเลย
ฮะ
จริง
ยังไม่ครึ่งวัน
เออ
เฮ้ยทำไมกูรู้สึกมันนานจังวะเนี่ย
แล้วเป็นไงเปลี่ยนใจยังอ่ะ
ไม่เอาเว้ย ไงก็ไม่ยอมเป็นโจรเด็ดขาด
ถ้างั้นพี่ก็เตรียมตัวตายได้เลย
มึงไม่ต้องห่วงกูเลยนะเว้ย หนีไปเลย
มึงมองหน้ากูดิ นี่มึงพูดจาอย่างนี้มึงดูถูกกูมากเลยนะ
เฮ้ย หมดเวลาแล้วไปได้แล้ว
พี่ เป็นโจรดีกว่าเป็นผีนะเว้ย
กูบอกว่ากูไม่เอาไง
นี่ไอ้หลำ บอกให้พอก็พอสิวะเดี๋ยวท่านพัสดีมาก็ซวยไปกันใหญ่นะเว้ย
ขออีกนิดนะพี่นิดเดียว
กูกราบตีนมึงแหละ นะครั้งเดียวครั้งเดียวพอ
คนอย่างกู ปล่อยให้กูตายตรงนี้ยังดีสักกว่าให้กูต้องทิ้งศักดิ์ศรีกูเลย
โอกาสสุดท้ายแล้วนะพี่
บอกแล้วไงว่าไม่เอาเว้ย
เฮ้ย กูบอกให้พวกมึงไปได้แล้วไง ไป
เร็วสิวะ
โอ้ย ไอ้มอม ไปดิสัตว์แล้วไอ้หลำไอ้มอมเออ มึงไปทางนู้นเลยมา
โอเค
ไอ้เร็ว ไอ้เพื่อน
ไอ้มอมนี่มึง
เอออยู่ก็อยู่ด้วยกันตายก็ตายด้วยกันไปเลยไอ้หลำไอ้เหี้ยเร็ว ไป ไป เร็วเว้ยไอ้หลำ
เร็วพี่
ไป
ไอ้ใบ ไอ้ใบ
เฮ้ยหยุด ไม่หยุดกูยิงเว้ย มึงเอากับเขาเลยเลยไอ้หลำ
ท่านคุณ
Max ความบันเทิงที่ใช่เพื่อทุก gen enjoy ครบทั้งหนังดีซีรีส์ดังพากย์ไทยครบทุกเรื่อง